ดีครับนักเรียนชั้นประถมที่น่ารักทุกๆคน นะเอาปรบมือครับ อ่าสองบ้าง ห้าครั้ง เออเข้มแข็งดีมากเลยอ่ะเจอกันอีกครั้งนะครับในด้านของ โทษของสุรานะครับอย่างที่บอกไปเมื่อเช้าก็เป็นของ บุหรี่นะครับวันนี้มาโทษของสุรา นะอ่ะ โทษของสุราเนี่ยนะครับหลายคนก็ รู้จักกันมาแล้วนะครับว่าอ่ะก่อนอื่นเลย นะครับ การดื่มสุราเนี่ยนะครับเป็น ผลดีต่อสุขภาพไหมลูก
ไม่
อ่าเวลาพูดดังๆหน่อยลูกเพราะว่าเสียงมันอยู่ไกล ไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนนะครับอีกอย่างหนึ่งก็นะครับให้เรียนลอง อธิบายดีครับว่า โทษของการดื่มสุราหรือว่าเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เนี่ย มันมีผลเสียต่อสุขภาพกายยังไงลูก
ให้ตับแข็ง
เป็นโรคต่างๆ
ให้ตับแข็ง ต่อสุขภาพจิต
เช่น ตับแข็ง โรคไตเรื้อรัง โรคกระเพาะอาหาร
โรคอาหารด้วยมันส่งผลต่อทั้งหมดเลยใช่ไหมลูกโรคสุราเนี่ยอ่ะ คุณมีคำถามมาถามลูก พฤติกรรมของคนที่ เมาสุราเนี่ย จะมีลักษณะไงลูก
เดินเซแล้วก็พูดไม่
เป็นยังไง
ปากเหม็น
พูดพูดอารมณ์ไม่ได้ครับ
คุมอารมณ์ไม่ได้พูดมั่วเป็นไงลูก
ทำความเสียหาย
หงุดหงิดทำความเสียหาย เป็นไงอีกควบคุมตัวเองได้ไหม
ไม่ได้
ควบคุมตัวเองก็ไม่ได้ใช่ไหมลูก เป็นยังไงอีก ก้าวร้าวไหม อ่าจากเป็นคนที่เป็นไงลูกพูดจา
ไม่
สุภาพเรียบร้อยพูดจาไพเราะพอ เขาเริ่มเขาเรียกว่าดื่มน้ำเปลี่ยนนิสัยดื่มสุราไปเนี่ยนะครับกลับกลายเป็นคนที่มีพฤติกรรมไง
ไม่ดี
ไม่ดีอ่าพูดจาเอะอะโวยวายเสียงดังใครพูดอะไรมานี่กลายเป็นแบบเป็นไงลูก โอ้ไม่ชอบไม่พอใจนะครับนักเรียนเคยได้ยินคำคำสุภาษิตที่เขาว่าเห็นเห็นเห็นช้างตัวเท่าเห็นช้างตัวเท่ามดไหม อ่าก็คือเห็นอะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยไม่กลัว อ่าเห็นช้างตัวโตๆเนี่ยโอ้เป็นมดตัวเล็กๆไม่กลัวมาเลยอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่าห้าคนอย่างเงี้ยสู้อย่างเงี้ยนะครับซึ่งตามความเป็นจริงแล้วไม่ดื่มเนี่ยก็คือ เป็นคนที่อะไรลูกนิ่งๆเฉยๆเรียบๆนะครับอ่าแต่พอเริ่มดื่มเข้าไปปุ๊บก็เปลี่ยนนิสัยไปเลยนะนี่คือโทษของ สุรา นะครับ มีต่อสุขภาพจิตก็คือเป็นไงลูกเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะสุขภาพกายก็ส่งผลในด้านของอะไรครับการเจ็บป่วยใช่ไหมครับมันดื่มเมาขาดสติแล้วเป็นไงพิมพ์ควบคุม สติไม่ได้ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับขาดสติในการยับยั้งชั่งใจใช่ไหมลูกเห็นไหม ออกข่าวตามทีวีลูก เกิดอุบัติเหตุเยอะแยะเลยตามท้องถนนก็เนื่องมาจากอะไรลูก เมาการดื่มสุราใช่ไหมครับอ่าต่อไป อ่าเรียนมาดูอันนี้ต่อลูกมีปฏิทินด้วยอ่า สายไหมอ่าต่อไปเมื่อกี้มาดูว่าการรณรงค์และก็ศึกษานะครับอ่าวันศุกร์ที่หนึ่งมกราเป็นวันอะไรลูก
วันที่หนึ่ง
หนึ่งมกราคมเนี่ยของทุกๆปีเป็นวันอะไรครับ
วันวันปีใหม่
วันขึ้นปีใหม่นะครับเป็นอะไรครับหลายๆคนบอกโอ้รอคอยวันขึ้นปีใหม่ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว ฉลองเต็มที่เลยใช่ไหมลูกมันก็จะมีอย่างเช่นสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์นี่มีเจ็ดวันอันตรายใช่ไหมครับปีใหม่เช่นกัน ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยโอ้โหคนอุบัติเหตุเยอะเลยวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ เป็นการศึกษาเท่านั้นอันนี้มาดูก่อนนะครับ นี่ ถามก่อนลูก ในกลุ่มของนักเรียนเนี่ยนะครับสามกลุ่มเนี่ยที่แบ่งไปแล้วเนี่ยนะครับ ครูจะให้พวกเราเนี่ยผลัด กันเล่าในเรื่องของโทษของการดื่มสุรานะครับโดยครูจะกำหนดหัวข้อให้นะเอาลองจดหัวข้อไปลูกนะครับหัวข้อเราจะไม่ซ้ำกัน อ่ากลุ่มที่หนึ่งจดใส่กระดาษไว้ก็ได้ลูกนะครับหรือสมุดเล็กๆกลางหน้ากระดาษของเรา อ่ากลุ่มที่สองด้วยนะครับกลุ่มที่สามด้วยนะอ่ะ พร้อมยัง อ่ะเดี๋ยวลูกนะครับกลุ่มนี้นะครับโทษของการดื่มสุราที่มีผลต่อสุขภาพกายต่อกายอ่า กลุ่มที่สองโทษของการดื่มสุราที่มีผลต่อสุขภาพจิต สุขภาพจิตใจเราอะนะครับต่อสุขภาพกายต่อสุขภาพจิตอ่ากลุ่มสามต่อ อ่าสมรรถภาพในการทำงาน สมรรถภาพในการทำงานก็คือการควบคุมตัวเอง อ่าสมรรถภาพในการทำงานนะครับ โทษของการดื่มสุราที่มีผลต่อครอบครัวและเศรษฐกิจของครอบครัวนะครับ อ่ะ ครูจะให้ในแต่ละกลุ่มนะครับ ลองปรึกษากันที่ว่าโทษของการดื่มสุราเนี่ยมีผลต่อสุขภาพกายยังไง
สุขภาพกาย
กลุ่มสองก็มีผลต่อสุขภาพจิตยังไงใช่ไหมครับกลุ่มที่สามก็มีผลต่อสมรรถภาพในการทำงานทำงานยังไง
สุขภาพจิต
อ่าเอาลองปรึกษากัน
สุขภาพกาย
อ่าลองลองคุยปรึกษากันดูในกลุ่มดู อ่าลองปรึกษาในกลุ่มอ่าสองนาทีอ่าเอาตอบเป็นสั้นๆมาก็ได้ลูกอ่าหรือว่าลองดูในหนังสือประกอบ กันเอง เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะให้ ในกลุ่มพวกเราเนี่ยนะครับไม่ต้องออกมาเลยยืนอยู่ในกลุ่มตัวเองนะครับแล้วบอกโทษของการดื่มสุราในแต่ละหัวข้อที่ตัวเองได้รับนะครับไม่ต้องออกมาหน้าชั้นเรียนเอาเป็นยืนเป็นกลุ่มเลยนะครับ
ในร่างกาย
อะไรนะลูก ในกายตัวเองเนี่ยต่อสุขภาพกายตัวเองเนี่ยเป็นยังไงอ่า ได้ยังลูก
ยังค่ะ
อ้าวยังเหรอ อ่ะโอเคอ่ะกลุ่มที่หนึ่งลูกโทษของการดื่มสุราที่มีผลต่อสุขภาพกายมีอะไรบ้างลูก ลองดูสิครับในกลุ่มนี้อ่ะลองตอบช่วยกัน
เป็นโรคต่างๆเช่น
อ่า
ตับแข็ง
อ่า
โรคพิษสุราเรื้อรัง
โอเค
โรคกระเพาะอาหาร
อ่ะ ให้กลุ่มสองเลยลูก อ่ากลุ่มสองครับต่อสุขภาพจิตยังไงลูก
ทำให้สติปัญญาและความสามารถในการทำงานลดลง
อืมอ่ะ ต่อสมรรถภาพในการทำงานลูกเป็นไง ต่อสมรรถภาพในการทำงานเป็นไงลูกอ่านดังๆพร้อมกันหน่อยให้ฟังหน่อยลูก
พฤติกรรมก้าวร้าวพูดจาไม่สุภาพ
พูดจาไม่สุภาพ ต่อสมรรถภาพการทำงานก็ควบคุมตัวเองได้ไหมลูกความสามารถในการทำงานลดน้อยลงนะครับอ้าวต่อต่ออะไรครับต่อครอบครัวและเศรษฐกิจของครอบครัวเป็นไงสิ้นเปลืองไหมลูก สิ้นเปลืองเป็นไงอีกต่อเศรษฐกิจของ เป็นไงลูก เอา ลดลงเยอะเลยนะครับสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ให้โทษหรือก่อประโยชน์ลูกสุราเนี่ย ให้โทษอย่างเดียวนะครับเอาเรามาดูที่บ้านของโรงเรียนมีใครดื่มสุราบ้างไหมลูก
ไม่ครับ
มีไหมลูก
มี
ไม่มีก็คล้ายๆกันนะครับมีแอลกอฮอล์อยู่ในในในร่างกายเหมือนกันในส่วนผสมเหมือนกัน
พ่อผมดื่มเป็นบาง
ดื่มเป็นบางครั้งใช่ไหมครับ
ไม่มีใครดื่มเลยครับในบ้านวันที่จะรอ
มีเอาว่าวันที่อะไรนะลูก วันที่ฉลอง
ปีใหม่ผมก็ดื่มครับ
แล้วกลุ่มนี้ กลุ่มนี้มีไหมครับ มีกลุ่มนี้มีไหมลูก
มีค่ะ
อ่ามี
ผมก็มีครับไม่มีครับ
อ่าแล้วถามต่อลูกถามต่อว่าเมื่อนักเรียนเห็นคนดื่มสุราแล้วเราจะรู้สึกยังไงลูก
รู้สึก อิ่ม
เราเราเราเห็นคนดื่มสุรานะลูกเราเห็นแล้วเรารู้สึกอิ่มใช่ไหม
ไม่ครับ
เราเรารู้สึกไงลูกแก
รู้สึกรู้สึกแย่
ขยะแขยง แกวิชาพงษ์เราลูก
เสียงดังอย่าดังอย่าดังอย่าดัง
ไม่อยากพูดด้วยเอากลุ่มที่สองครับ
รู้สึก
รู้สึกเป็นไงลูก
เหม็นปากคนที่กิน
เห็นปากคนที่กินเอากลุ่มที่สามลูกเห็นคนดื่มสุราแล้วเป็นยังไงลูก
ก็สอนอัดคลิปอยู่
เป็นยังไง
ไม่อยาก
เกลียดเลยเหรอ
รู้สึกไม่อยากอยู่ใกล้
รู้สึกไม่อยากอยู่ใกล้ใช่ไหมครับอ่าเพราะว่าหนึ่งละนะครับบางคนก็ดื่มสุราแล้ว ครับอาบน้ำไม่ลูกพูดมากน่ารำคาญ ไม่อาบน้ำกลิ่นตัวแรงใช่ไหมลูก อ่า อ่ะต่อไปลูกนะครับเรามาดูตัวนี้ต่อนะครับว่า เรียนคิดว่าการดื่มสุรามีโทษต่อร่างกายไหม
มีค่ะ
มีอยู่แล้ว นะครับหลายคนก็ ตับแข็งอ่ะอยู่ไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งพวกสุราที่สี่สิบดีกรีนะครับ อ่าเหล้าขาวสุราไทยอย่างเงี้ย นะครับตับ อ่าส่งผลเสียทั้งนั้นเลย นะครับโดยเฉพาะยิ่งตอนที่ แก่ตัวหรือว่าสูงอายุนะครับหรือสูงวัยขึ้นอย่างเงี้ยนะครับตอนเป็นหนุ่มก็ร่างกายเราเป็นไงลูกมีภูมิต้านทานสามารถต่อสู้ได้แต่พอ สูงวัยขึ้นนะครับภูมิต้านทานน้อยลงเริ่มกลับแล้วนะครับหลายคนจะสังเกตได้เลยนะครับผอมท้องป่องด้านล่างอันนี้ตามที่ครูเห็นนะลูกเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น โรคตับ ตาเหลืองกินเยอะนะครับ อ่าต่อไปลูก นี่อ่านพร้อมกันนะลูกอ่านว่าไงลูก
นักเรียนคิดว่าลักษณะของคนที่ดื่มสุราจนเมามีอาการอย่างไร
เอากลุ่มที่หนึ่งครับจนเมามีอาการไงลูก
สี่
เซ เป็นไงนิว
พูดมาก
พูดมากอานนท์เป็นไงลูก บอกดังๆเลยถ้าคุณ
กินตัวเหม็นครับ
ดื่มสุราจนเมาแล้วมีอาการไงครับอานนท์
ปากเหม็น
ให้เสียงออกกล้องเลยลูกเป็นไง กินตัวเหม็นอ่ากริชพงศ์
ไม่มีสติ
ไม่มีสติอากลุ่มที่สองลูกเป็นไงลูก
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย อาพิมพ์เป็นไงลูก
พูดไม่เพราะ
พูดไม่เพราะอากลุ่มสามครับเป็นไง
พฤติกรรมก้าวร้าว
พฤติกรรมก้าวร้าวนะครับถ้าเกิดเราเห็นคนที่ดื่มสุราจะมีลักษณะเป็นไงตาแดงก่ำ นะครับพูดไม่ชัดลิ้นแข็ง เห็นไหมครับควบคุมสติตัวเองไม่ได้ อ่าคุยได้แม้กระทั่งกับอะไรลูกเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็มี นะนั่งคุยกับ อะไรครับถังขยะก็มี อ่ะนั่งคุยคนเดียวเลยใช่ไหมลูกอ่า เห็นไหมครับมีจินตนาการ นะแต่ถามว่าเป็นไงลูกบางบางคนก็ดื่มสุราเพื่อไงลูกบางคนติด อ่าแต่บางคนก็ดื่มสุราเพื่ออะไรครับ หา หาทางออกนะครับหาวิธีแก้ปัญหาโดยการหาทางออกหาสิ่งของมึนเมามาแต่ ถ้าตามความจริงแล้วมันหายไหมลูก ไม่หายนะครับพอพอฤทธิ์สุราหมดแล้วก็เหมือนเดิม อ่าต่อไปลูก ทีนี้ มาดูต่อเลย ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มสี่กลุ่มศึกษาอุบัติเหตุที่เกิดจากการดื่มสุราวิเคราะห์ผลกระทบจากอุบัติเหตุในการในข่าวอ่ะอันนี้ลูกเราไม่ต้องดูข่าวเลย เอาที่เราเคยเห็นมาเนี่ยนะครับผลกระทบจากอุบัติเหตุเนี่ยหลายๆครั้งที่เกิดจากการดื่มสุราเนี่ย สร้างความสูญเสียให้กับครอบครัวไหมลูก สร้างไหมครับกลุ่มสอง
สร้างค่ะสร้างค่ะ
สร้างไหมลูกสร้างไหม ไม่ใช่ครอบครัวอย่างเดียวลูกต่อใครอีก
ต่อตัวเรา
ต่อตัวเราต่อทรัพย์สินใช่ไหมลูกต่อสังคมและต่อผู้อื่นที่เป็นผู้ร่วมทางของเราด้วยใช่ไหมลูกอ่าอย่างเช่นอะไรครับ
สังคม
นั่งผมคิดออก
ไปหาเรื่องคนอื่นตำเสาไฟฟ้า
ไปหาเรื่องคนอื่นใช่ไหมครับเดินขี่มอเตอร์ไซค์ไปอย่างเงี้ยนะครับเขา แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
เดินตัดหน้ารถใหญ่ครับ
นะถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดลูกขายก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าอยู่ดี นะครับรถวิ่งมาด้วยความเร็วแล้วไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะไม่สามารถบังคับพวงมาลัยได้ก็เป็นไงรถ หมุนชนก็ชนร้านก๋วยเตี๋ยวชนลูกค้าชนแม่ค้ากำลังลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ซึ่งเขารู้เรื่องด้วยไหมลูก ไม่เลยนะครับแล้วอีกต้นหนึ่งเขาก็พาครอบครัวเขามานั่งกินอยู่มีน้องตัวน้อยด้วยนะครับก็พลอยได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะแต่โชคดีที่ไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับแต่ก็อะไรลูก ขอให้เกิดอาการบาดเจ็บต่อร่างกายด้วยใช่ไหมครับต่อทรัพย์สิน อ่าแทนที่รถที่แทนที่จะอะไรลูกได้ขี่ไปทำงานได้กลับกลายต้องไปมาจ่ายค่าซ่อม ให้กับร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยมาให้กับค่ารักษาพยาบาลคนที่รับบาดเจ็บด้วยใช่ไหมครับหรือ อนาคตของชาติ นะครับนักศึกษาปีสี่แล้วเนี่ยนะครับกำลังจะจบแล้วเนี่ย ขี่รถมอเตอร์ไซค์ลูกไปเรียนบอกพ่อนะผมยกตัวอย่างฟังบอกพ่อเนี่ยออกข่าวช่องเจ็ดสีบุรีรัมย์ลูก นะขี่ไปดีๆมีหมวกกันน็อกพี่เขาใส่ครบทุกอย่างเลยนะครับบอกพ่อเออพ่อเดี๋ยวหนูไปสอบก่อนอ่าวันนั้นจะเรียนมาสอบลูก นะครับแต่งตัวนักชุดนักศึกษาอย่างดีเลยเหลือเหลือแค่วิชาเดียวนะครับออกจากบ้านได้แค่นิดเดียวนะหนูพี่กู้ภัยก็โทรมา เบอร์เบอร์สายล่าสุดที่โทรหาพ่อพิมพ์ว่าพ่อก็โทรออกเลย นะครับปรากฏว่าคนที่รับสายเป็นพ่อจริงก็เลยบอกว่าคุณพ่อ นะใช่คุณพ่อของคนนี้คนนี้ไหมอ่าปรากฏว่าน้องได้รับอุบัติเหตุนะเขาเขาเขาไม่กล้าแจ้งโดยตรงว่าน้องได้ได้เสียชีวิตคาที่ไปแล้วก็เลยให้บอกคุณพ่อนะมามาที่เกิดเหตุ นะครับเมื่อมาถึงก็เป็นไงลูกโอ้โห ผัวเขากอดลูกเลย นะไม่มีแรงแม้แต่แม้แต่กระทั่งเดินนะครับกล้องวงจรปิดตามได้ว่านะครับขี่เลนดีๆนะครับถูกถูกเลนด้วยเองเนี่ย แต่ปรากฏว่ากระบะที่มาข้างหลังน่ะมาด้วยความไวแล้วก็ มีอาการส่ายไปส่ายมาเฉี่ยวชนรถนะครับมาตลอดเกือบเส้นทาง แล้วก็มาเจอกับชนเต็มๆเสียชีวิตคาที่เลย นะตรงที่เหลือก็ แค่วิชาเดียว เห็นไหมครับแทนที่จะมีเป็นอนาคตที่สดใสนะครับของ ของสังคมของประเทศชาติเรานะครับกลายต้องไปเสียชีวิตเพราะอะไรลูกคน ดื่มสุราเมาแล้วก็ขับ อ่าเห็นไหมครับไม่คุ้มเลย นะอ่ะต่อไป วิธีป้องกันอ่าวิธีป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ จากการดื่มสุราป้องกันได้ไหมลูก
ได้
ป้องกันได้ไหม ป้องกันได้นะครับด้วยการที่ทำไงลูก เห็นวิธีการป้องกันไหมเขารณรงค์ นะครับงดรณรงค์ในช่วงเทศกาลอะไรก็แล้วแต่ให้คนนั้นอะไรลูกเมาแล้วไม่ขับ อ่าเมาไม่ขับถ้าเมาก็ขึ้นแท็กซี่กลับเขารณรงค์ลูกเจ็ดวันก็มีด่านใช่ไหมลูกด่านตรวจของของตำรวจมาตรวจเป่าวัดแอลกอฮอล์ถ้าเมาก็นั่งก่อนนะครับเห็นมาตรการที่เมาก็ต้องโดนจับ ปรับติดคุกเงี้ยก็มีนะครับเพื่อให้คนนั้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้รถใช้ถนนในการอะไรลูกดื่มสุราแล้วขับ อ่า ต่อไป โอทีของหนูเอ็มบีนี่อ้าวสุราครับ หมายถึงอะไรลูกอ่านให้ฟังหน่อย
สุราหมายถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม เช่น เหล้า เบียร์ ไวน์
เหล้าเบียร์แล้วก็อะไรลูก
ไวน์ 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 ไวน์
ไวน์นะลูกเขาเขียนว่าไวน์ เขียนว่าอะไรลูกไวน์บางคนบอกไวน์อันนี้เป็นไวน์อ่านว่าไวน์นะครับอ่ะ ส่วนผสมของแอลกอฮอล์ครับเหล้าเบียร์ไวน์มีหมดแต่ไวน์นี่จะมีรสชาติที่เข้มที่ บางกว่านะครับไม่ไม่เข้มเหมือนกับพวกเหล้าพวกเบียร์ นะครับอ่ะต่อไป นี่เลยโทษและพิษครับนี่ที่เราบอกมาเลย ต่อเลยครับช่องปากลำคอตับ ผิวหนังหลอดเลือดสมองหัวใจและก็กระเพาะอาหารด้วย นะครับเมื่อไหลเข้าไปในปากปุ๊บเนี่ยแอลกอฮอล์จะถูกดูดซึมในกระเพาะอาหารลูก ปุ๊บลงไปนี่เลยตรงนั้นเลยกระเพาะอาหารเลยในท้องเลยนะครับ กระจายเข้าสู่กระแสเลือดทำให้สามารถตรวจพบแอลกอฮอล์ในเลือดภายในห้านาทีหลังจากหลังจากการดื่มได้นะครับจากนั้นจะเริ่มส่งผลต่อเซลล์และอวัยวะต่างๆใน สิบถึงสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงอ่ะนั่งดื่มไปดื่มมาก็เริ่ม ออกฤทธิ์แล้วคือเมาอ่ะนะครับ หัวใจถูกกระตุ้นให้เร็วขึ้นนะครับสูบฉีดเร็วขึ้นกล้ามเนื้อเริ่มหนาขึ้นนะครับหัวใจล้มเหลวในที่สุดช็อก ตายครับอ่ากระเพาะอาหารนะครับเยื่อบุในกระเพาะอาหารอักเสบเฉียบพลันนะครับหลอดเลือดเป็นไงลูกโลหิตหดตัวหน้าซีดนะครับอันตรายมากนะครับแล้วถ้าผู้ดื่มบางบางรายเนี่ยนะตับลูกจะทำลายพวกเซลล์ตับทำให้ไขมันเนี่ยเข้าไปแทนที่นะครับทำให้เป็นโรคตับแข็งในที่สุดนะครับช่องปากลูกถูกทำถูกทำให้ระคายเคืองอย่างที่เรียกกันว่าเหล้ายาดองนะครับหมักในเนี่ยสมองครับสมองบวมนานเข้าสูญเสียความในเซลล์สมองทำให้เซลล์สมองนี่เสื่อมมันก็ตายเลยนะครับไม่ดีแล้วยังไปทำลายอีกนะเห็นไหมครับมีแต่โทษและก็พิษภัยอย่างเดียวเมื่อเข้าสู่ร่างกายตั้งแต่เริ่มเอาเข้าเข้าไปในช่องปากแล้วนะครับต่อไปดูลูกระดับพิษลูกโอ้นี่เลยที่เรามองหากันครับร่าเริงครับสามสิบมิลลิกรัมลูกนี่นะร่าเริงครับอ่ามาเพิ่มเป็นร้อยลูกเมาครับเดินไม่ตรงนะเมาอ่ะอ่าสองร้อยลูกสับสนครับมันอย่างที่นิวบอกนั่งมือเดียวอ่ะนะอ้าวสามร้อยลูกมีอาการง่วงซึมครับไม่ไหวแล้วทานแล้วนะครับสี่ร้อยลิตรหนักมากนะครับถึงขั้นที่เรียกว่าน็อกอ่ะนะครับเกิดอาการสลบอาจถึงแก่ชีวิตครับคือสลบน็อกไปเลยคาที่เลยนะครับมีระดับแอลกอฮอล์ในเลือดนะครับห้าสิบมิลลิกรัมนะครับก็เป็นไงลูกดื่มขณะขับรถยนต์หากตรวจวัดว่าเกินห้าสิบมิลลิกรัมต้องระวังโทษจำคุกสามเดือนปรับเป็นหมื่นนะลูกนะครับเห็นไหมครับเป่าโดนนะมีด่านนะครับต่อไปก็อันตรายจากพิษสุราเรื้อรังลูกตับแข็งสมรรถภาพลดลงความดันโลหิตสูงหัวใจโตกระดูกพรุนหญิงมีครรภ์เนี่ยถ้าเกิดดื่มเนี่ยนะครับจะเสี่ยงต่อการมีลูกที่พิการนะครับแล้วก็หากดื่มทานยาระหว่างที่เช่นเราเป็นหวัดเป็นไข้ถ้าเราไปดื่มร่วมก็อาจทำให้ฤทธิ์ของยาเสื่อมสภาพลงไม่มีอะไรดีเลยนะอ่ะต่อไปลูกนี่เลยกฎหมายใหม่นะลูกนะครับหมื่นหนึ่งสองหมื่นลูกอย่างเช่นของเพื่อนครูเนี่ยตอนสมัยเรียนเนี่ยสองหมื่นครับขึ้นศาลด้วยเมาแล้วขับครับเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยนะแล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ในที่สาธารณะกวาดลานวัดตามท้องถนนเนี่ยบำเพ็ญประโยชน์จนกว่าจะอะไรลูกหมดนะครับอ่าเบียร์หนึ่งกระป๋องสามร้อยสามสิบมิลลิกรัมลูกเหล้าสามฝาเดี๋ยวบอกสูตรด้วยอ่ะต่อไปนะโทษของผู้ดื่มแล้วขับเราดูลูก ดื่มแล้วขับเป็นไง โดนนะครับโทษเอาสรุปเลยดีกว่า สุราเป็นสารเสพติดที่อะไรลูกส่ง ที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งผู้เสพและครอบครัวหากหลีกเลี่ยงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดจะทำให้ชีวิตเป็นไง
ดี
ชีวิตดีมีความ สุขนะครับสุดท้ายนะครับเพราะเหตุใดการดื่มสุราจึงทำให้สมรรถภาพในการทำงานลดน้อยลงเราถามเรียนหน่อยลูก ทำไมลูก
เพราะ
เพราะว่าอะไรลูก
เพราะ
ดื่มแล้วมันไม่มีสติเพราะอะไรลูก เพราะว่าแอลกอฮอล์จะถูกดูดซึมเข้าไปสู่กระแสเลือดไปยังประสาทส่วนกลางครับควบคุมนะครับทำให้สติปัญญาและความสามารถในการทำงานลดลงเขาเลยเรียกว่าสมรรถภาพในการทำงานลดลง ดื่มปุ๊บเข้าสู่ประสาทส่วนกลางครับสติปัญญาในการตัดสินใจต่างๆความสามารถในการทำงานลดลง เคยท่องเลขได้อะจำไม่ได้เคยเขียนตัวหนังสือสวยเป็นไง เขียนไม่ได้เคยขับรถเป็นไง ตรงกับไกลต้องเป็นไงลูกเอียงซ้ายเอียงขวาเขียนกับแก้ไขข้อความที่ผิดลงในสมุดพร้อมบอกเหตุผลประกอบ เห็นไหม ไปทำไหมลูก มี ใคร สงสัยอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะ
มีไหมลูก ไม่มีที่เราแก้ไขมาด้วยกันมีกี่ข้อลูก
สิบข้อ สิบ
กี่ข้อครับสิบข้อไหนใครถูกหมด
ถูก
ถูกหมดเลยอ่าดีมากยากไหม
ไม่
ไม่ยากนะครับนั่นคือโทษของการดื่มอะไรลูกสุรานะครับอ่าส่วนชั่วโมงหน้านะครับจะเป็นการอะไรลูกการป้องกันนะครับ วิธีการปฏิบัติการป้องกันเกี่ยวกับโทษของบุหรี่และสุรา นะครับชั่วโมงหน้าจะมีใบงานด้วยนะเป็นใบงานง่ายๆนะครับโอเค ชั่วโมงนี้ทำแค่นี้นะครับเริ่มใหม่ชั่วโมงหน้าหัวหน้าเชิญลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ คุณครู